มีหลาย ๆ คนถามว่า iPhone รุ่นเก่าสามารถติดฟิล์มไฮโดรเจลได้ไหม วันนี้เราก็จะมาติดฟิล์มเป็นตัวนี้เลย iPhone XS Max เครื่องนี้ก็ค่อนข้างหลายปีแล้วนะ แต่ว่าลูกค้าก็ต้องการถนอมตัวเครื่องเอาไว้ ก็นำเครื่องมาติดฟิล์มที่ร้านนะ ทางร้านก็ทำการติดฟิล์มไปเลย เครื่องนี้จะเป็นฟิล์มไฮโดรเจลแบบด้านคลุมขอบ ตัวฟิล์มจะช่วยป้องกันตัวเครื่องเป็นรอย ป้องกันรอยขีดข่วนตามตัวเครื่อง ตัวนี้จะถนอมได้ดีมาก ๆ เลยนะสำหรับลูกค้าที่ต้องการมาติดที่หน้าร้าน ร้านอยู่ขอนแก่นติดกับห้างแฟรี่เลยสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดต้องการติดฟิล์มไฮโดรเจลกับทางร้าน สามารถสั่งซื้อไปติดเองได้นะครับ ที่ร้านก็แถมอุปกรณ์การติดให้ครบถ้วนเลย พร้อมวิธีการติดให้อย่างละเอียด ไม่เคยติดฟิล์มมาก่อนก็สามารถติดได้แน่นอนสำหรับลูกค้าต้องการมาติดฟิล์มที่หน้าร้านราคาอยู่ที่ 350 บาท แต่ถ้าสั่งซื้อไปติดเองราคาชิ้นละ 200 บาทสำหรับฟิล์มไฮโดรเจลของทางร้านก็จะมีฟิล์มไฮโดรเจลของ iPhone ทุกรุ่นเลยนะ สนใจมาติดฟิล์มหน้าร้านหรือสั่งซื้อไปติดเอง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าทักทาง inbox สอบถามกับแอดมินได้เลย ทางร้านมีแอดมินคอยให้บริการนะ